วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่ง นำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วหล้า งานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านาน สงกรานต์เข้าพรรษา ออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจของชาวเรา ทำบุญสร้างกุศล ชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนาน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงงามตา ยามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดี มีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้นทุกๆ ปี ชาวบ้านหลั่งไหลมาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังธรรมเทศนา เสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุค สนุกสนาน เด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศล สงบใจเบิกบาน รักษาประเพณีไทย สืบทอดนาน สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ชุมชนเข้มแข็ง วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ มาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบปะญาติมิตรคลายทุกข์โศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรือง และขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวาน ชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถิด ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคน มาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันน้ำมนต์ถวายสังฆทาน ฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั่นอุ่นคนน้ำงานบุญ
สัพพิติโย วิวันชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริส ท่านอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้า สังคตังโรกวิทู พระแม่คงคาเจ้าข้าเอ๋ย ท่านอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้า สังคตังโรกวิทู ขอเทิมเทพยดาฟ้าดิน ทั้ง16ช่องพันฟ้า15ชั้นดิน พระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเกณฑ์ชะตาชีวิตของข้าพเจ้า ท่านพระอินทร์ ท่านมหาราชทั้งสี่ ท่านพญายมราช ท่านพญานาคราชทั้งหลาย ท่านพญาครุฑทั้งหลาย ขอทุกท่าน ที่เอ่ยนามก็ดี มิได้เอ่ยนามก็ดี ได้มาร่วม เป็นสักขีพยาน รับทราบ กุศลเจตนา ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และช่วยคุ้มครอง ชีวิตสัตว์ทั้งหมดนี้ ให้รอดปลอดภัย จนกว่าจะสิ้นอายุขัย หรือตามอายุ ของแต่ละตน และขอท่านทั้งหลาย ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ กับพวกข้าพเจ้า ในครั้งนี้ เมื่อท่านอนุโมทนาบุญแล้ว ก็ได้โปรด อวยพรอวยชัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกัน ไถ่ชีวิตปลาในครั้งนี้ ให้ได้สมปรารถนา ดังที่ได้ตั้งใจอธิษฐานไว้
เรือถ่ายเรือมาแล้ว
พี่เตอร์หนูไปไม่ได้พี่เตอร์
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเร โอ มะตัง อมิตตา ปุณเหสุง ทุกโขหิ ลุนโทหิ ปุมา สมาคโม อัสสะ สนัง โภชะปุตตานัง คัจฉา ข้าพระเจ้า เอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครับ